แล้วงั้นว่าดีสามและงามสองนี่เราต้องรู้คิด ถือกำเนิดเกิดมามีชีวิตคือมนุษย์ หนุ่ยนาดีงามอยู่จุดไหน ด้วยหลักธรรมและคำพระสอนเราต้องสังวรใจ ทำสิ่งใดให้รู้คิดมาสร้างค่า ชีวิตคน ดูแบบอย่างจางมาวัวและควาย ร่างล่มตายนี้ทิ้งไว้เป็นเขานั่งเพื่อฝากฟังโลกไว้ ได้ใจพ้น นราชาจีบวางไว้ ไม่ถึงคนสิ่งคู่ตนดีและชั่ว ที่ตัวเรามีมา อ๋อแล้วมันถึงเวลา ที่พวกเธอทำหน้าที่ แล้วนะลูก เราถึงเวลาที่พวกเราทำหน้าที่ เพราะมีความรู้อยากให้พวกหนูปฏิบัติงาน เมื่อเรามีการศึกษา นี่ลูก วันนี้วันอาทิตย์พ่อก็เรียกศิษย์ทุกคนในสำนักวัดดอนตาลเข้ามาพบ เพราะถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ปฏิบัติภาระหน้าที่กันลูก โลกนี่มันคู่กันกับธรรมการพัฒนาทางโลกก็พัฒนาทางวัตถุลูก ให้เจริญรุ่งเรืองเป็นยุคเป็นสมัย ยุคจรวดยุคปรมาณูนี่เราเตื้อเป็นยุคคอมพิวเตอร์ ทีนี้เราพัฒนาวัตถุเจริญแล้วถ้าไม่พัฒนาจิตใจในด้านธรรมจริยธรรมรองรับ มันก็ไม่เป็นความสุขไม่เป็นความดีนอกดีในเขาเรียกว่างามนอกงามใน ในวัดดอนตาลพอมีศิษย์มาไล่รุ่นไล่ยุคลูกเวลานี้ก็มีอยู่4 คน คนที่หนึ่งนี่ดาราลูกนะ ลูกกราบนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพเจ้าค่ะเจริญพรลูกดาราสาธุจ้า คนที่สองวารินสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ที่เคารพ เป็นสุขเป็นสุขลูกสาธุจ้า ก็เราจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็สร้างความดีในด้านธรรมะเท่าเทียมผู้ชายคืออุบาสกลูกผู้หญิงคืออุบาสิกา กันนึ่งในพุทธบริษัทสี่ กันนี้อีกสองคนนายเปียกกับนายปูนแก้วคัดศิษย์วัดดอนตาล เป็นรุ่นพี่ใช่ไหมคะ รุ่นพี่ลูกก็แต่ถ้าเตียมายุ่มรุ่นโปรุ่นตวดดู ย่านแต่เป็นเศษเล็กเศษใหม่นี่พอง่ายก็แล้วเจ้าคนนี้เพื่อเขาจ่ายประโยชน์ได้ เรียนเท่าใดไม่จบซ่อนเท่าใดไม่จำยังคิดอยู่ว่าเอานายพูดแก้วนายเปียกมาซ่อนนี่มันเมื่อโนเปล่าลีบมาปลูก ทำไมเลยคะอาจารย์มันไม่ออกนอเลย วาริน รดน้ำปลื้อใส่ปุ๋ยปลื้อกระตั้งกลมเป็นเปล่าลีบอยู่นั่น เจ็บดอกเปียกอาจารย์อุปมา อาจารย์ผู้ได้พวกเธอได้มีจิตสำนึกมั่งนี่ดาราวารินอายุรวมกันไม่ถึง40กำลังจะไปปฏิบัติหน้าที่ชาติบ้านเมืองก็รอผู้มีความรู้ แต่ละสายแต่ละสาขาช่วยกันพัฒนาสืบทอด แล้วพวกเธอต่อได้ยิงออกนอกสักที ก็ไม่น่าเปรียบว่าเปล่าลีบนะเปียก เปียกไม่อายอาจารย์ว่าเราร้อนเรามันปลูกเปล่าลีบ ก็ไม่รู้ที่อายเลย นายเปียกมันน่าอายเลยไม่ไอ้น้ำไม่ร้อนนอนไม่ตื่นนี่แน่แกพูดเจ็บ ไม่อายร้อนเรามันปลูกเปล่าลีบ มึงต้องคิดให้ลึก คิดให้ลึกเพื่อ มึงลองไปซื้อผ้าแหละที่ไหนมั่งที่มีเปล่าลีบอ๋อเนาะ ไม่มี การที่เปล่าลีบไม่อ๋อเนาะนั่นมันตู้ตองเปล่าลีบมันไม่มีเนาะ ที่มาโทษเปล่าลีบไม่ดีเปลือยคนปลูกกันโบ แล้วมึงกินแล้วปลูกเปล่าลีบเตียวเนาะแล้วไม่โบครันหรือ ถ้าอาจารย์โบเนี่ยก็ได้ ทำไมพูดอย่างนั้นนะพี่เปียก มันไม่รู้ไรนี่ลูก คนมันไม่ได้คิดนี่มัน เอาแต่เราเอาแต่คน ที่เขาเป็นผู้มีประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองไอ้นี่ก็ปล่อยไม่ได้ พระองค์จึงเปรียบเทียบมนุษย์พอไรวัดขอนี้เอาธรรมะไปสอนว่าเหมือนดอกบัวที่ประเภท อาจารย์เคยสอนแล้วค่ะธรรมะบทนี้ยังจำได้ลูกนะดาราค่ะ ดอกบัวที่ประเภทนั้น จำได้ว่ารินจำได้ค่ะนายเปียกจำได้ก็มั่ง ที่พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบมนุษย์เหมือนดอกบัวสีเหล้าวัน จำได้อาจารย์ดีให้จำได้มั่งนายพูดแก้วลูก พอจำได้มั่งอาจารย์ ได้มานายเปียกมาพูดเลยรักดอกดิ สี่ดอกกันเลยดอกไหนก็ได้โอ้โหนี่เป็นดาราหน้าชั้นเลยเชิญดีครับพี่เปียกน้องให้กำลังใจไปพูดก่อน เลือกกันสักดอกหนึ่ง มาพูดตรงนี้มาพูดแล้วสักดอกดิ ถ้าจำได้เผยแล้วอาจารย์เรียกเที่ยวเวลา แล้วอาจารย์ยังจำได้เปล่าหรอแล้วอาจารย์ครูนี่ จำไม่ได้ไอ้จ้อนจิตปลือ น้องดาราจำได้เปล่าน้อง จำได้ค่ะน้องวารินนะจำได้ค่ะ แล้วพูนแก้วแล้วจำได้มั่งเนี่ย อาจารย์เบิร์จำกันได้อยู่ทุกคนเลยพูดทำไรลาวหรอ เมื่อนี่นึกอยู่ในหัวใจเนี่ย รู้จักจัดโลกออก อาจารย์ครูนี่ก็คนเลยลูก ครูก็ลืมได้จำได้ ในพูดแรกที่อาจารย์สอนว่าปลื้อเพื่อพอจะลืมจะมั่งแล้ว ในพูดแรกที่ แล้วอาจารย์ก็ลืมแล้วผมสิทธิ์ที่ทำปลื้อจำได้คุณนึกแล้ว มันปัญหาเนี่ย อาจารย์ให้พูดคนละดอก เริ่มต้นจากดาราวารินในเปียกในพูนแก้วเคยพูดไม่ได้ตีไม้เท้าเนี่ยต้องลงไม้ลงมือกันมั้ง เอาดาราพูดก่อนลูก กราบนมัสการท่านอาจารย์ค่ะ แล้วก็พรรคพวกเพื่อนๆทุกคนวันนี้ท่านอาจารย์ทบทวนความรู้ธรรมะที่เคยสอน อาจารย์สอนไว้ว่าก่อนที่พระองค์จะนำธรรมะไปสอนมนุษย์ เกรงว่ามนุษย์จะไม่เข้าใจเพราะธรรมะของพระองค์นั้นละเอียดอ่อนลึกซึ้ง นั่นแหละลูกแต่ในที่สุดจงเปรียบเทียบมนุษย์เหมือนดอกบัวสี่ประเภทเอาสักดอกเดียวลูก ดอกที่หนึ่ง ดอกที่หนึ่งคือดอกบัวที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาแล้ว บัวที่โผล่พ้นน้ำท่านอุปมาว่าถ้าโดนแสงอาทิตย์ก็จะเบ่งบานรับแสงอาทิตย์ทันที เปรียบเหมือนมนุษย์ที่ฉลาดเลิศล้ำเมื่อฟังธรรมะเปรียบประดุจแสงอาทิตย์ก็จะเบ่งบานคือเข้าใจได้ทันที คือคนฉลาดเลิศล้ำฟังธรรมะแล้วเข้าใจทันทีเป็นบัวพอน้ำค่ะ ภาษาบาลีเรียกอุคติตัญญูค่ะไม่ต้องตึงตรงนั้นนะลูกถูกต้อง อ่ะช่องวารินดอกที่ช่องค่ะ ปูนแก้วมาเปลี่ยนทีกันมา แต่มึงมาอยู่ไม่เหล็กจ้างมา ปูนแก้วมา ไว้นกลงตัวนู้นกันอ่ะ อยู่ตรงไหนก็อาจารย์แกตามมันแล้วมาอยู่ที่นี่ก็แกตามอยู่ที่ที่ก็ตอกที่ที่ พอมึงตอบได้ก็แหลกรอบเลยอ่ะ อย่าเจ้าทักวังก็พูด เอาลูกวารินค่ะ หวัดดีท่านอาจารย์แล้วก็หวัดดีเพื่อนๆ ดอกบัวดอกที่สองคือบัวปริ่มน้ำ เหมือนบุคคลที่ฉลาดรองลงมาบัวปริ่มน้ำวันนี้ยังไม่เบ่งบาน แต่วันพรุ่งนี้ก็มีโอกาสเบ่งบานเป็นบัวพ้นน้ำคนที่ฉลาดรองลงมาวันนี้ไม่เข้าใจธรรมะอธิบายเพิ่มเติมอุปมา อุปไมยยกตัวอย่างให้ฟังก็เข้าใจได้เหมือนกัน คือคนฉลาดรองลงมาจะเข้าใจธรรมะในวันต่อมาค่ะภาษาบาลีว่าวิปจิตัญญูค่ะ เห็นไหมนี่เจ้าคนมันรู้ต่างภาษาเราภาษาบาลีถูกต้องลูก ในจะในเปียกดอกที่จ้ามบัวไรลูก ดอกบัวขูบ่ล่วง อธิบายที่เป็นแบบไหนดอกบัวคูเป็นอ่างใหญ่ๆข้าข้างไหนติดแอร์เย็นฉ่ำเลย สินค้ามีหมาไม้ตาดอกบัวคูขึ้นประเทศไหนมากประเทศนั้นหวังมันได้ดูดปุ้ยไปเมืองมันเม็ด ปะ ภาษาบาลีว่าเปลือเทศโกโลตัส อะไรพี่เปียกไอ้ปั้นไม่รู้นี่แหละ ไอ้พวกบัวกลางน้ำบัวติดต้มมานายปุ่นแก้ว ดอกบัวไรของเธอ บัวแหลงน้ำครับ อยู่ไหนลูกจองจัดจี้เคยออก นั่นดูนางเอกอาจารย์เปื่อนแกล้งนี่ทำความดีครับคนแกล้งเอาคนมามานอนด้วยนะวันเป็นบัวไปลำเดียวกันรู้ไปจ้ะ พอจะจ้อนแต่ดาราวารินแหละลูกก็จ้องคนนี้ก็มันหลีบอยู่นั่นแหละ มันเป็นบัวกลางน้ำบัวติดต้มกับเยื่อเต้าเยื่อปลาอยู่นั่นแหละ พออยากให้เธอตั้งช่องนี่ลูกนำสติปัญญาไปสู้มวลมนุษย์แต่ห่วงใยอยู่อย่างหนึ่ง ตอนนี้นั่นเธอนั่นลูกเจริญวัยเติบโตรูปสมบัติมันช่วยค่ะ ทั้งคนมนุษย์เราคนชั่วมีคนดีเยอะถ้าก็คนดีอะดาราเป็นสีแก่ตัวค่ะถ้าก็คนชั่ววารินอันตราย เห็นไหมเด็กมันเข้าใจในเปียกโตคำปังเพยทักวัดทักคำที่ ตบตัวแหลมรู้มั้ง น้ำร้อนต่อไปหายเด็ดสุดแล้วแหมนิดเดียวน้ำร้อนไม่ต้องบอกมันวาริน ให้มันต่อเองน้ำร้อนว่าปลื้อลูกชงกาแควพะล่วง ไม่เท้ามีบินเป็นอัน ไม่ได้รู้ไรสักอย่างนายบุตรแก้วตอบเพราะนะมันกว้างทั้งตีดิลูกน้ำร้อนว่าปลื้อนายบุตรแก้วหลวกเลยครับ มาแหกเดียวกันแหละ แค่นี้พอว่างใหญ่ตรงนี้เลยลูกถ้าเราคบคนชั่วไปเจอคนดีลอกลวงมันอันตรายเขาเข้ามาเกี่ยวพาราสีเราก็ไม่รู้ เกี่ยวพาราสีนั้นเป็นแบบไหนอะ อ๋อแล้วคำโบราณหนุ่ยนะเปรียบนารี